อ่ะพร้อม
Happy
น้องแพรไม่เห็นหน้า น้องแพร น้องแพรไม่เห็นหน้า Day to you Happy birthday Happy birthday
สุดท้ายเลยให้แม่ให้แม่อวยพรดีกว่าแม่อวยพรก่อน
ขอให้สอบติดนะจ๊ะขอให้ร่ำขอให้รวย
เออ
Happy birthday to you
ถ่ายรูปก่อนไหมแล้วก็
พี่อ้อยก่อน
โอ้กิ้งร้องไง
เฮ้ยเฮ้ย
เดินไปทั่ว ไปหาตุ๋ยมอนแล้วรู้พิกัดตุ๋ยมอน
เอาคนไหนก่อน
ไอมอน ยิงยิงโดนยิง
อะไรอ่ะ อ้าว
ไม่มีอะไรเราไม่ต้องลุ้น
แล้วจะถ่ายทำไมอ่ะ
แล้วก็ถ่ายไว้เฉยๆ
มันติดอะไรเนี่ย
จ้าเรียบร้อย
ถ่ายเหมือนลุ้นอะไรสักอย่างก็ไม่รู้
ทำไมมือต้องสั่น
ออกมาเป็นสร้อยทองอะ
ทำไมมือสั่นนะ
ทำไมต้องมือสั่นด้วยอ่ะ
ออกมาเป็นสร้อยทอง
ปีที่แล้วทำไว้เยอะ ลุ้นไว้เยอะ
โอ้มือสั่นมือสั่น
แม่
โอ้โหหรือว่าเนื้อเค้กกันน่ะ
โอ้โห
อะไร
อะไรนะ
แบงกาโม
เดี๋ยวจะโม่
อุ้ยหนาด้วยนะ
ข้างในก็ยี่
ข้างกลางๆไม่มี มีแค่นี้ไง
อะไรเนี่ยมาปีนดูอะไรตรงนี้เนี่ยเขาตัดกันอยู่ทางโน้น
อ่ะฮะ เราชิมก่อน
อืม
พอแล้วไม่ต้องถ่ายแล้ว
กี่บาท กี่แสนกี่บาท
เอามีกี่บาทอ่ะ
ตุ๊กแก
อ่ะไทย อันนี้เท่าไหร่
โอ้
ฮะ
โกเท่าไหร่
เออ
โอ้หมื่นนึง
เล็งเล็งก่อน
ขอดูก่อน ขอดูก่อน
หมื่น
ก็เลย
หมื่นนึง
อ่ะแม่แม่ไทยแม่ไทย
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อ่ะใครไทยถูกได้ส่วนแบ่งกันนะ
หนูไม่เอา
ไอพิมพ์แทงเท่าไหร่
ทายถูกหนูก็ไม่เอา
ข้างในคืออะไร
ค่ะหมื่นนึง
ไอ้ไอแพ้เท่าไหร่
หมื่นนึง
มีมีสอดไส้เลยอ่ะ
โอ้ขนาดนั้นน่ารู้เลยนะ
โอ้รู้เรื่องหลานบอกพี่อยู่ไหน
ไม่เอาก็บอกว่าไม่เอาเพราะเดี๋ยวเขาก็ซื้อมาให้
เอ๊ะ
แม่เท่าไหร่
หนูกินทุกเย็น
ห้าพัน
ดัด
เขาไม่รู้ข้างในมัน
ไม่ครับ
โหถ้าว่าหนาอย่างนั้นนะ
มีอะไร
เก้า
ห้าพัน
พันเก้า
เฮ้ย
ไอพิมพ์บอกเท่าไหร่นะพันเก้า
ไม่ใช่ข้างในเป็นสีแดงด้วยนะ
เออหนูหมื่นนึง
โอ้เลยแล้ว
เออ
เก้าพัน
อ่ะอ่ะ
โอ้โหเก้าพันเก้าร้อย
เก้าพันเก้าร้อย
ถ้าใครใกล้สุดวะนี่ฮะโก้
หมื่น
นะ
เรา
นึง
เขาบอกห้าพันห้าพันหรือเปล่า
ไปเอง
เลขเลขเก้าสวยกว่า
อะไร
เก้าต้องใกล้กว่าดิ
ใช่ไหม
เท่าไหร่ครับ เอาตื่นเต้นจัดงั้นเนี่ย
ทำไมตอนเขานับเลขมันไม่ค่อย
เท่าไหร่นะ
ถ้าแต่พอนับตังค์นี่แม่นเลยนะ
เจ้าของวันเกิดตื่นเต้นจัดนับไม่ถูกเลยใช่ไหมครับ เนี่ย
นี่คนตื่นเต้นกว่านี่
เออ
นี่
ต้องมียั่วมันก็
เท่าไหร่ครับ
เก้าพันเก้าร้อย
จะมีคนได้ส่วนแบ่งไหมเนี่ย
ฮะหมื่นนึงเหรอ
เอ๊ะ
เออ
ได้ค่าน้ำมัน
เฮ้ยแล้วกันมา
ไม่รอ
มันกินในช้อนไปแล้ว
เทเทได้แซ
อร่อยกินได้ไม่เป็นไรมันสะอาด
เทได้แซ
ใช่ไหมเนี่ย
มันสะอาด
ได้แล้ว
อ่ายังไงครับ
แล้วตะตะคืนนอนที่ไหนเนี่ยตะคืนนอน
นอกนอกนี่แหละใครกลางมุ้งให้
อันนี้ก็เห็นเห็นว่าอยากอยากจัดฟันไงก็เลย
แพ้ตอนเช้า
อืม
ก็เลยจัดให้
นอนมานอนปะ แพ้มานอนปะ
อันนี้ค่าจัดฟันนะ
ใครจะจัดนะ ไม่พอ
ไม่พอก็เอาเองเลย
จัดฟันแค่ห้าพันกว่า
ไม่เครียดแล้วถ่ายรูป
ค่ายาเออ.